ไอ้กู ทำไมฟิล์มนี่ใส่
ไอ้จอนไม่เต้นเลยนะ
ทำไมฟิล์มใส่ชุดนี้นี่เหมือนผู้หญิงเลยวะตัว
เฮ้ยจานจานผมที
ตายแล้วไง
ยัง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 เกือบตาย เฮ้ยพอมันแปลงร่างมันวาร์ปไปหา ทำไมต้องให้ผมดึงอโกด้วย อย่าอย่าอยู่ใกล้ฉัน
แปลงร่าง
แต่ต้นยิงจันเบสที
Mars is using the frenzy of war as a shield.
เปิด
Let's find the arrays, breach the barriers, and strike at Mars's core. Mars is not one person.
ใครว่าชนะต่อเนื่องแปดครั้งอ่ะ
Only together can we beat
เกิน
เข้าทางไหนก่อน ประตูไม่เจอใช่ไหม
เฮ้ย
เตอร์
แต่
กด skill อยู่ดีๆไปเดินเหยียบได้ยังไงวะ
เปล่าไม่ต้องเข้าก็ได้เข้าไปครับจบแล้วจบแล้วเข้าเลย
โอเคโอเค
เอาเรื่องจัด
กำลัง
จานโอมยังไม่ตื่นอีกอ่ะ ไอ้กินเทอร์แมนนี่เวลาปล่อยมันได้อะไรอ่ะ
กดกดไปเถอะ
ไม่
<chuckles> ใช่กดไปเถอะได้บัฟหมดแต่ละอันแล้วแหละ
กดกดไป
เราไม่ต้องรู้กดกดไปเถอะ
ยังไม่รู้มันทำอะไรได้ผมก็กดกดไปกัน
เออรู้กูก็กด
ยังเป็นสิ่งที่ยังไม่รู้เลย
ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเมอร์ฟี่กดกดไปเถอะ
ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง
เอ้าต้องขึ้นข้างบนเหรอ
ต้องขึ้นข้างบน
อ่ะฮะกูแตก
มีแล้ว
ขึ้นข้างบนแล้วก็ไปเหยียบต่อ
โดดมาไกลจัด
ตีนะครับตีสายฟ้าอยู่เข้าไปไม่ได้
ตาย
ขึ้นข้างบน
บางครั้งความรักก็มาในรูปแบบไฟฟ้านั่นแหละนะ
อืมจริงพี่
นึกว่าจะออกในเงินตา
เราเป็นคนแบ่งปันไงคะ
ไปเลย
ใจดี
เรารักใครเวลามีไฟฟ้าคนวิ่งไปหาเขา
ใช่
รักพี่อา
วิ่งไปช่วยอ่ะ ดูต้องให้วิ่งไปช่วยมากกว่า
อ๋อไอ้นี่นี่ถ้าเราตีข้างบนตีติดตัวมันอยู่ข้างบนนี่เราไม่ตายนี่หว่าพีเตอร์ ตีตรงหัวมันอ่ะ
วันไหน
ข้างบนอ่ะให้มันไม่ต้องโดนเลเซอร์ก็พออ่ะ เมื่อกี้ผมกระโดดตีเหมือนกระโดดสองชั้นหรือเปล่าตีอยู่ตรงข้างบนหัวมันอ่ะ
เองต้องเหยียบแท่นเหรอแล้วมัว พี่ชอบเองสุด
ไม่ไอ้วงกลมใหญ่ๆข้างในนี้เลยดิ
อยู่ใกล้ผมนะอาจารย์ต้น แต่อาจารย์ต้นจะด้องเท่ง
แล้วสองนู้นน่ะสองสองนู้นน่ะ
พี่ต้นเหยียบแล้ว
ตีเลยไหมอ่ะ
ตีเลยตีเลย เดี๋ยวรูปต่อไปมันจะให้เราตีโดมแล้วเข้าไปข้างในอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปยืนพอนะไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวให้คนที่เขาอยู่ตามสีกดตามสีเอง เนี่ยเนี่ยอันนี้แหละ
เราแค่เข้าไป
ตีโดม
เราไม่ให้มัน
เข้าไปอยู่ในโดมไม่เถอะ แล้วเดี๋ยวพี่เขากดกันเองเราไม่ต้องกดนะ ยืนเฉยๆไม่ต้องกดเลย เพราะมันต้องกดไล่ตามสี ยืนรอไป
ไม่นะสายฟ้ามาไม่นะ
ไม่โดนหรอก
ช็อตอ้วน
เฮ้ยอย่าไปตีโลกจะระเบิดเรา
เยี่ยบัวกูเพิ่งบอกอยู่ว่าอย่าเอาออก
กดแล้วกดแล้วเขียวไปแล้ว
เขียวกดแล้วครับม่วงกดยังพี่ต้น โอเคพี่คณะกด
เอาแล้ว
อ่ะเหลือแดง
ไอแดง
โอ้ย
ไป
มายืนตรงเนี้ยตรงแท่นเนี้ยเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นไปอามมานี่อาม นี่มายืนนี่มายืนนี่
บนจานมัวบน
รอนี่รอนี่อยู่ตรงนี้นะ
อันนี้มันไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ใช่มันจะขึ้นไปตีข้างบน
เอ้าเฮียแล้วเมื่อกี้กูขึ้นไปถูกที่แล้วกูออกมาอีก
อันนี้ตี เดี๋ยวพี่วัวไม่ต้องวายเดี๋ยวอาร์มให้ดูมังกร
อะไรอ่ะ อะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยโดนเกี่ยวขาไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่อะไร
เกี่ยวขากู
แก้วทำไมน้อง
เฮ้ยเนี่ยพี่กูตายเลย มานะก่อนนะขึ้นมานะโดดลงก่อนแล้วกูจะตายมีสายฟ้าด้วย
กูตายเพราะไฟฟ้ามึงนี่แหละ
เกิด ได้เลยเกิดได้เลยเกิดเล่นเลยเกิดเล่นเลยเกิดเลยเยอะเกิดเล่นเลย
สายฟ้าจานเบสเว้ย
ก็รักกันไงเขาบอกว่ารักกันจริงมีไฟฟ้าวิ่งมาหา
ไม่ช่วยจานตีออก
เออเรามันคนรักกันไง
การรักน้องอาร์มไหมอาร์มให้ดูมังกร
เฮ้ยตอบดีจังวะ
โอ้โห